สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ เอกซ่า และเราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล aff suzuki cup รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่ทีมชาติไทยของเรานั้น ต้องเจอกับทีมชาติเวียดนามนะครับผมหลังจากที่นัดแรกเนี่ยเราสามารถเอาชนะมาได้2-0นะครับ และในนัดนี้เนี่ยเราก็สามารถยันเอาเสมอทีมชาติเวียดนามไป0-0นะครับผมทำให้ผลรวม 2 นัดเนี่ยทีมชาติไทยของเรานั้นชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับผมจากผลสกอร์ 2 ลูกในนัดแรกนะครับ จากผลคะแนนในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ทีมชาติไทยของเรานั้นสามารถผ่านเข้ารอบชิงไปเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับส่วนทีมชาติเวียดนามที่เขาเคยบอกว่าจะชนะเรา 3-0 นะครับผมก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาล่ะครับหลังจากผลการในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าครับว่าแฟนบอลชาวเวียดนามเนี่ยเขาจะมาคอมเมนต์ไว้ว่าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ที่ 1 หวังว่าทีมชาติไทยนั้นจะโดนอินโดนีเซียทุบในรอบสุดท้าย กองหน้าห่วยมากจนต้องพึ่งกวงไฮเป็นหลัก ถ้าดูจากนัดที่ไทยเล่นในวันนี้เตะแบบนี้โดนอินโดนีเซียถล่มแน่ๆสปิริตของทีมชาติเวียดนามน่าภูมิใจมากๆ ในรอบสุดท้ายสำหรับทีมที่ชอบใช้ศอกเล่นได้มาเจอกันคงจะสนุกน่าดู ซื้อผลสกอร์ 2 ลูกในนัดแรกยินดีด้วยนะไทยแลนด์ทีมที่ทุ่มเงินซื้อผลงานมากที่สุดในโลก ผู้เล่นหัวทองมีพรสวรรค์นะแต่คงไม่มีใครสอนเรื่องศีลธรรมยากที่จะเป็นผู้เล่นที่ดีได้ คอมเมนต์นี้เขาน่าจะหมายถึงธีราทรนะครับผม อย่าโทษโค้ชอย่าโทษนักเตะอย่าด่ากรรมการไทยเตะดีกว่าและสมควรแล้วที่จะชนะแค่นั้นแหละ ปีหน้าเจอกันใหม่นะไทยแลนด์กลับบ้านกันนักเตะมังกรทอง นักฟุตบอลหรือนักมวยไร้ประสิทธิภาพมาก ไม่รู้คอมเมนต์นี้เขาหมายถึงฝั่งไหนนะครับผม เป็นการเล่นบอลที่ดีแพ้แต่เชิดหน้าชูตาได้ประเทศไทยโชคดีชนะแต่ว่าไม่มีเกียรติ ถ้าเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้ได้มันก็ชนะไปนานแล้ว ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมักพูดว่าเรากลัวประเทศไทยถ้าผู้เล่นของเราไม่มีอาการบาดเจ็บก็ยากที่ประเทศไทยนั้นจะชนะได้ นักเตะเวียดนามเล่นได้ดีมากในฟุตบอลมันต้องมีแพ้มีชนะบวกองค์ประกอบของโชคกับประเทศโดยเชิดหน้าชูตาได้เลย เวียดนามเราขาดปัจจัยในเรื่องของโชค ชนะด้วยผู้ตัดสินใครสนใจกัน พูดตรงๆนะ ไทยไม่ได้เก่งกว่าเวียดนามเลย ไทยพึ่งชนาธิปมากเกินไป อายุก็ 30 กว่าปีแล้ว เทียบกับเวียดนามที่ยังเด็กกว่ามาก หากคุณเจอตอนเวียดนามมีเสาหลักครบ 100% แล้วก็รับรองนักเตะแก่ๆของไทยไม่รอดแน่ ขอบคุณมาก ฉันไม่เสียใจหรอก แค่เจ็บใจเล็กน้อย ว้าว ฉันว่าแมตช์นี้มันก็ดีนะ แพ้จริงๆ แต่พูดตรงๆนะ ไทยยังดูดีกว่าเราอยู่นะ เศร้ามาก วันนี้เราเล่นดี แต่ว่าโชคไม่เข้าข้างแค่นั้นเอง เราเล่นกันดีที่สุดแล้ว ไม่เสียใจเลย ชาวไทยเราภาคภูมิใจเสมอกับการเล่นที่ใสสะอาด ไร้ที่ติ คำพูดที่มักจะพูดกับสื่อต่างๆแบบนั้น แต่ดูเหมือนว่าธีราทรบุญมาทันชอบใช้ศอกของเขาในการเล่นแมตช์ต่างๆนะ จะพูดอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ แต่ฉันรู้สึกว่าเวียดนามไม่มีไฟในการเล่น โดยทั่วไปแล้วจะเป็นการส่งยาวซะมากกว่า ประสิทธิภาพที่เคยมีนั้นเกือบจะเป็นศูนย์แล้วในตอนนี้ ในคืนนี้หัวใจของชาวเวียดนามนับล้าน ผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด วันนี้ผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้ดี ขอบคุณสำหรับความยุติธรรม ไทยมีระดับที่สูงขึ้น เวียดนามพยายามอย่างดีที่สุด แต่ทุกครั้งที่ไทยได้บอลก็ควบคุมบอลและผ่านได้ดี นัดแรกดูเหมือนว่าเวียดนามนั้นจะสู้ด้วยจิตวิญญาณที่แท้จริง แต่ก็แพ้ให้กับโชคที่ไม่ดี ถึงเวียดนามจะแพ้ แต่ทีมเวียดนามก็ชนะใจแฟนบอล ถ้านัดแรกตัดสินอย่างยุติธรรม ผลมันคงจะต่างออกไป พูดตรงๆ ไทยแลนด์ได้2ลูกจากนัดแรก เพราะว่าเรานั้นทำผิดพลาด แต่ที่เหลือไม่ได้ห่วยอะไรมาก ไทยแลนด์มีความทนทานในการวิ่งมากกว่า ไทยแลนด์เกมนี้เล่นได้ดี และถอยไปตั้งรับได้เร็ว ดังนั้นเราจึงได้แต่โจมตีอยู่ฝ่ายเดียว แมตช์นี้ผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้อย่างยุติธรรม ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยที่เข้ารอบชิงชนะเลิศ และขอให้ชนะคว้าแชมป์ที่ 6 ให้ได้ล่ะ เวียดนามจำเป็นจะต้องมีนักเตะแปลงสัญชาติอย่างน้อย 4-5 คนที่สูงกว่า 1.9 เมตร อย่าโกรธไปเลยกับแค่ทัวร์นาเมนต์นี้มาพยายามไปให้ถึงระดับทวีปกันเถอะ กลับบ้านเรามารอเตะ World Cup กันเถอะเวียดนามยังคงเป็นแชมป์ในใจของผู้คนเสมอสู้ๆ แล้วก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับโดยคอมเมนต์เอาไว้ว่า ผู้เล่นต่อสู้อย่างหนักแค่โชคไม่เข้าข้างแต่ในอีก2ปีเราจะเป็นราชาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกครั้ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับผมเอาล่ะครับและในนัดต่อไปนั้นทีมชาติไทยของเราจะลงเตะกันอีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่ 29 นี้นะครับผมเป็นการ แข่งขันนัดชิงชนะเลิศนัดแรกเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับที่ในครั้งนี้เนี่ย ทีมอินโดนีเซียเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มาแรงมากๆเลยนะครับผมซึ่งโค้ชของเขาเนี่ยก็เป็นโค้ช จากเกาหลีเหมือนกันนะครับผม และเราก็อย่าลืมติดตามเชียร์ทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปของแอดมินด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากเพื่อนๆนั้นชอบแล้วก็ถูกใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ